ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ของนางสาวพิชญาภัค ชุมคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าช้างน้อยโนนสวัสดิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า สวัสดีค่ะ นางสาวพิชญาภัค ชุมคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าช้างน้อยโนนสวัสดิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา มีดังนี้ งานด้านปฏิบัติการสอน สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ดูแลระบบ e-budget รายงานการใช้เงินงบประมาณของโรงเรียน สอง ดูแลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สี่ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธ ห้า ดูแลงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านการปฏิบัติตน ตลอดระยะเวลา สอง ปี ที่ข้าพเจ้าได้เป็นครูผู้ช่วย ได้ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู อย่างสม่ำเสมอ อาทิการแต่งกายสุภาพเรียบร้อย การเสียสละเพื่อส่วนรวม การอาสาทำงานต่างๆ รับฟังคำคิดเห็น คำติชมของผู้บริหาร และเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ข้าพเจ้ารู้ และตระหนักในหน้าที่ครู ทั้งงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ ในการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าได้ดำรงตน ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีต่อสังคมอยู่เสมอ อีกทั้งส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียน ให้ประพฤติปฏิบัติตามศาสนาที่ผู้เรียนนับถืออีกด้วย ในการเรียนการสอน ได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้เติบโต ไปเป็นพลเมืองดีของสังคมต่อไป ข้าพเจ้าได้นำความรู้ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน ให้นักเรียนฝึกออมเงินเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ และมีการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ และนำส่วนที่เหลือไปขายที่ตลาดนัดข้างโรงเรียน เพื่อฝึกอาชีพและสร้างรายได้ สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ในอนาคต ด้านการปฏิบัติงาน ในการจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้า ได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยยึดหลักที่ว่า ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการเรียนรู้ หลังจากการเรียนการสอน ได้จัดทำบันทึกหลังการสอน มีการจัดทำบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ แต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อหาสาเหตุของปัญหา และนำมาปรับปรุงการสอนในครั้งต่อไป ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand ได้มีการแจกใบงาน On Hand ทุกสัปดาห์ และได้มีการติดตามผลการเรียนกับผู้ปกครองและนักเรียน ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น กลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ และในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ได้มีการสอนผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet มีการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบ On Demand โดยให้ผู้เรียนศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต เช่น Google YouTube
Hello, my name is Pichaya Phongpuphi. My nickname is Om. I'm eleven years old. I'm studying in ประถม six at บ้านท่าช้างน้อยนนสวัสดิ์ School. I like swimming. Thank you very much.
ในการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมพัฒนาต่างๆ จากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งอบรมหลักสูตรออนไลน์ ได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรม มาพัฒนาตนเอง พัฒนางาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และหลังจากนี้ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน จะมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มตามศักยภาพ ขอบคุณค่ะ